เบิ้ลก็มีโอกาสมา
ใช่
เบิ้ลมีโอกาสมา ผมไม่มีหกหกเลยอ่าตอนแรกว่าผมจะใส่เลขหกหกไปอยู่นะ เพราะว่าผมชอบเออแต่ว่าผมตัดเลขเบิ้ลออกหกหกกลัวมันมา
อืม
เพราะว่าเอาใส่เลขเก้าเก้าไปแทน
อืม ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวผม
อ๋อ
ผมขอผมขอขึ้นหน้าจอก่อนอ่ะผมขอขึ้นหน้าจอ ขอขึ้นหน้าจอสำหรับคนที่ดูออนไลน์นะ อ่ะขึ้นหน้าจอให้ เลขเบิ้ลของผมเนี่ยจะมีแค่สี่ตัว หนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง
เก้าเก้า
สามสามเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
อ่าเลขเบิ้ลนะถ้าใครชอบเลขเบิ้ลหนึ่งหนึ่งสามสามเจ็ดเจ็ดเก้าเก้า โอกาสมันมาคู่เนี่ย มันมาน้อยนะ หกหกเนี่ยมันไม่ค่อยมาเท่าไหร่ ผมก็เลยเอากลับมาเป็นเก้าเก้า กวนมาคีก เพราะปกติมันจะมาคีกเพราะว่าหกหกเพราะอะไรหกหกมันออกคู่ไปแล้วในวันจันทร์ ถ้ามันจะมามันถ้ามันจะมาเบิ้ลมันต้องออกเก้าเก้าแทน